สวัสดีนักลงทุนสายคริปโตเคอเรนซีทุกท่านด้วยนะครับ กับผมกิตแอดมินและผู้สอนของเพจลุงรงทวยรวยลงทุนครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เหรียญคริปโตเคอเรนซีต่างๆนะครับของวันที่ 9 กันยายนปี 2021 นี้ โดยคลิปนี้จะไม่ได้เป็นการชี้นำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นเพียงการวิเคราะห์และแชร์มุมมองแผนการเทรด เพราะฉะนั้นแล้วครับผู้ลงทุนควรศึกษาและวางแผนให้ดีก่อนการลงทุนทุกครั้งครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะขอเริ่มจากการวิเคราะห์ Bitcoin ก่อนนะครับสำหรับ Bitcoin ถ้าเรามองใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับผมจะสามารถตีกรอบได้ดังนี้ครับซึ่งการฟอร์มตัวใน Time Frame 1 ชั่วโมงครับเราจะพบว่าการฟอร์มตัวแบบนี้จะเรียกการฟอร์มตัวแบบ descending triangle ครับหรือการฟอร์มตัวแบบสามเหลี่ยม โดยการฟอร์มตัวแบบสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับจะมี 2 เป้าหมายด้วยกันคือ scenario แรกกับ scenario 2 ตรงนี้ครับ scenario แรกครับคือ scenario ที่เขาอยากเบรกขึ้นไปได้ครับ ถ้าเขาอยากเบรกขึ้นไปได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากเบรกขึ้นไปได้ราคา จะวิ่งขึ้นไปครับในกรอบสามเหลี่ยมนี้ โดยเป้าหมายนะครับของการวิ่งกรอบสามเหลี่ยมนี้ คือเป้าหมายเดิมครับ ก็คือการวางเป้าหมายอย่างนี้ฮะว่าถ้าเบรกขึ้นไปรอบนี้ได้นะครับ กรอบนี้ได้เป้าหมายถัดไปจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 49,000 ถึง 57,000 ได้นะครับ โดยถ้าเราลองวัดเป็น wave ดูนะ ถ้าเราลองวัดเป็น wave ดูครับ ผมจะวัดได้ตรงนี้ครับว่าตรงนี้เป็น 5 ตรงนี้เป็นอะไรครับ ตรงนี้เป็น 1 นะครับ ขึ้น 2 และตรงนี้ครับเป็นการลง 3 นะฮะ ลง 3 ตรงนี้ถ้าเบรกขึ้นไปได้ตรงนี้ผมขอวัดนะว่าตรงนี้เนี่ยเป็น 4 นะครับ 4 จะไม่ overlap 1 ตรงนี้นะครับ และสุดท้ายจะลง 5 ครับ นะ สุดท้ายขึ้นไปได้ยังไงก็ขึ้นไปโซนครับ โซน 49,000 ถึง 50,000 อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ เพื่อลงไปต่อได้นั่นเองนะ อันนี้คือแผนแรกครับ scenario แรกว่าถ้าจะเบรกขึ้นไปได้นะครับผม สำหรับ scenario ถัดไปครับ คือ scenario ที่สุดท้ายแล้วนะครับ 2 กรอบบริเวณนี้ครับ 2 กรอบบริเวณนี้ประมาณ 4 5 7 นะครับ 45,700 ถึง 45,000 ตรงนี้ครับ เขาหลุดลงไปนะฮะ เป็น descending นะครับ descending ที่หลุดลงไป ถ้าหลุดลงไปตรงนี้นะครับ scenario นี้สุดท้ายแล้วนะครับ เป้าหมายก็เป็นเป้าหมายเดิมครับ เป้าหมายก็เป็นเป้าหมายเดิมคืออยู่ที่ตรงนี้ครับ time frame 1 day นะครับ ก็จะเป็นเป้าหมายเดิมครับ เป้าหมายใหญ่คือตรงนี้ครับ แถวแถว 38,000 นะฮะ 38,000 ถึง 34,000 นะครับ โดยประมาณ นะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์หลุดนะครับ หลุดตรงนี้ไปนะครับ หลุดแนวรับ 2 แนวรับนี้ไปได้นะครับ จะหลุดลงไป ซึ่งในการนับ wave นะครับ ใน scenario 2 นี้ ผมจะนับนะครับว่าตรงนี้เราเจอขึ้น 5 ครับ และตรงนี้เนี่ยครบ loop นะครับ เป็น A และสุดท้ายที่ขึ้นไปได้ตรงนี้เป็น B ครับ เพื่อสุดท้ายถ้าตรงนี้หลุดไปได้จะเป็นการลง C นะครับ จะเป็นการลง C เพราะฉะนั้นครับ สุดท้ายแล้วตรงนี้เนี่ย เรารอครับอย่างเดียวว่าเขาจะ confirm ว่าไปในทิศทางไหน ว่าจะเอาเบรกขึ้นหรือจะเอาหลุดลงนะ เพราะฉะนั้นครับถ้าใครที่อยากจะ short นะครับสวยๆเนี่ยผมมองว่าถ้าเบรกขึ้นไปแถว 49,000 ถึง 50,000 นะครับ short ตรงนี้จะสวยนะครับและต้นทุนเผลอๆดีด้วยนะครับ นะฮะและต่อไปครับคือการเล่นนะครับ breakout ถ้าหลุดนะครับหลุดแนวนี้ประมาณ 45,000 ไปได้นะครับหลุดและ retest กลับขึ้นไปได้นิดนึงเพื่อลงต่อเนี่ยนะการที่เราจะ short แถวบริเวณ 45,000 ถึงประมาณ 45,700 บริเวณนี้นะครับจะค่อนข้างสวยนะแต่ต้นทุนจะไม่ดีเท่าไหร่นะไม่เหมือนกับ scenario แรกครับที่ต้นทุนดีกว่า แต่ถึงแม้อย่างไรก็ตามครับแผนของผม scenario ที่ 1 กับ scenario ที่ 2 นี้จะผิดพลาดนะก็คือ กลับตัวขึ้นไปได้ครับแผนเดิมคือถ้าเขาอยากกลับขึ้นไปได้ต้อง break high เดิมแถวประมาณ 52,700 ตรงนี้ขึ้นไปได้ก่อนนะครับเบรกขึ้นไปได้ตรงนี้เนี่ยภาพในการเป็นขาลงนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเสียทันทีเพื่อยืดขึ้น B ไปได้ต่อครับถึงประมาณ 57,000 นะเพราะฉะนั้นประมาณนี้ครับสำหรับ Bitcoin แผนจะประมาณนี้โดย scenario จะมี 2 อย่างด้วยกันนะครับและ scenario ที่แตกต่างออกไปเป็น scenario ที่ 3 คือเบรกนะครับ 52,700 ขึ้นไปได้เพื่อ extend ยืดขึ้นเป็น wave B นะครับซึ่งเป้าหมาย wave B ตรงนี้อาจจะขึ้นไปได้ถึง 57,000 ถึง 60,000 หรือสุดๆเลยนะครับ 64,000 นะครับถ้าอย่างไรก็ตามครับรอดูหน้างานนะฮะเล่นตามหน้างานว่าจะขึ้นไปแนวไหนนะครับ descending ตรงนี้จะเบรกขึ้นหรือหลุดลงนะครับประมาณนี้ครับสำหรับ Bitcoin เหรียญถัดไปครับก็คือ Luna ครับ สำหรับ Luna นะครับ เรามองใน time frame day กันก่อนครับ เรามองใน time frame day นะ เราจะพบครับว่า เขาสร้างกรอบครับนะเขาสร้างกรอบตัวอื่นเนี่ยพวก Bitcoin เนี่ยลงไปครับแต่ตอนนี้เนี่ย Luna pull back กลับขึ้นมาได้ครับอยู่ในกรอบเดิมเพราะฉะนั้นแนวรับตรงนี้ครับนะครับสุดท้ายหลุดลงไปแล้วมีแรง pull back กลับขึ้นมาได้ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยกรอบถัดไปที่ผมดูคือกรอบนี้ครับว่าจะเบรกขึ้นไปได้หรือเปล่าถ้าเบรกกรอบ30เหรียญตรงนี้ไปได้ test เป้าถัดไปครับคือ35เหรียญนะฮะถ้าเรามองเป็น price pattern หรือกรอบแนวรับแนวต้านประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้า35เหรียญล่ะเบรกขึ้นไปได้เมื่อไหร่นะครับ เป้าถัดไปครับ ต่อไปผมมองนี้ครับ45เหรียญถึง59เหรียญนะครับถ้าเรามองเป็นหลัก Elliott Wave ครับมองเป็นหลัก Elliott Wave นะ ผมจะมองได้ว่า นะครับ จุดตรงนี้เนี่ย เราอาจจะเจอครับตรงนี้เป็น3ครับนะฮะตรงนี้1ลง2ครับและตรงนี้ขึ้น3ขึ้น3เพราะตรงนี้ครับ AO ขึ้นมาสูงครับพร้อม volume หรือเปล่านะลองดู นะครับพร้อม volume ครับแต่ volume ตรงนี้อาจจะยังไม่กระฉูดเท่าไหร่นะผมเลยอาจจะให้แนวโน้มว่าอันนี้อาจจะเป็น3ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นรอบที่ลงมาตรงนี้ครับรอบที่ลงมาตรงนี้จะเป็น4ครับซึ่ง4ตรงนี้นะครับจะไม่ overlap 1เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับถือว่าไม่ overlap นะแล้วก็ pull back กลับขึ้นไปได้ครับเพราะฉะนั้น3ลง4ต่อไปเป็นขึ้น5ครับขึ้น5ตรงนี้ นะครับขึ้น5ตรงนี้ถ้าจะให้สวยๆครับไม่เป็น5 fail นะฮะ จะต้องเบรกนะครับ high เดิม35บาทไปได้เอาขออภัยครับ35เหรียญนะเบรก35เหรียญไปได้จะ confirm นะครับ เป็นขึ้น wave 5ครับซึ่งเป้าหมาย wave 5จะอยู่ที่45เหรียญถึง59เหรียญครับเพราะฉะนั้น ระหว่างตอนนี้นะครับสามารถสะสมแถวนี้ได้นะฮะ มุมมองผมคือ แผนของผมนะคือเราสามารถสะสมแถวนี้ได้ครับ นะครับกรอบนี้ได้อยู่นะฮะแต่จะไปเล่นไม้หลักไม้ใหญ่ได้นะครับคือ35เหรียญเบรกขึ้นไปได้ค่อยเล่นไม้ใหญ่นะครับเพื่อเบรกไปนะเพื่อเบรกไปแถวแนวของผมคือตรงนี้ ปึ๊บตรงนี้นะครับ45เหรียญถึง59เหรียญเป้าหมาย wave 5ครับสำหรับแผน Luna จะประมาณนี้นะครับผม เหรียญตัวต่อไปครับเป็น Algo ครับผม Algo นะครับการขึ้นมาจุดตรงนี้ได้นะครับผมมองอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเรา assume ว่าตรงนี้เป็น wave 1ครับลง2เพื่อขึ้น3การที่จะขึ้น3ตรงนี้ได้นะครับผมขออย่างหนึ่งว่านอกจาก volume ที่ขึ้นมาสูงๆแล้วผมขอ AO ตรงนี้เบรกนะ เบรกจุดสูงสุดของ AO กรอบตรงนี้ที่เป็นขึ้น1ไปได้นะครับตรงนี้จะ confirm เป็นการขึ้น3ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญตัวนี้ถ้าใคร มีของอยู่กับตัวนะครับถือไว้ได้ไม่มีปัญหานะแต่ใครไม่มีแต่สนใจผมขอนิดนึงว่า AO เบรกตรงนี้ไปได้ครับเพื่อ confirm ขึ้น คลื่น3ครับ ซึ่งคลื่น3ตรงนี้ถ้า confirm ขึ้น3นะครับเราไปดูเป้าถัดไปนะฮะ การ confirm ขึ้น3ครับเป้าถัดไปที่จะเป็นขึ้น5ได้นะครับอย่างต่ำนะผมมองเป้าครับ 2.5 เหรียญถึง 3.7 เหรียญครับจะเป็นเป้าหมาย wave 5นะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับถ้าตรงนี้เป็น3ครับถ้าจะลง4นะถ้าอยากจะลง4ผมขอวัดเป้าแถวนี้ครับเป็นเป้าหมายในการลง4นะฮะ อาจจะเป็นแถวนะครับ ถ้าไม่ overlap 1ด้วยนะ เผลอๆอันนี้อาจจะไม่ใช่ 1 ด้วยซ้ำนะครับ ต้องรอลุ้นกันอีกทีว่า 3 เนี่ยเบรกขึ้นไปได้หรือเปล่า แต่หน้างานจริงผมมองว่าเอา AO ให้เบรกขึ้นไปให้ได้ก่อน และสุดท้ายเนี่ย wave 4 จะอย่างไร เดี๋ยวลองมาวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดดูให้อีกทีนะ แต่ตอนนี้รอเบรกขึ้นอย่างเดียวครับ รอให้ทำ high ไปได้สูงๆ ไม่จำเป็นต้อง FOMO กลัวตกรถนะครับ เพราะว่าอย่างไรก็ตามถ้าตรงนี้เป็นคลื่น 3 จริงๆ เดี๋ยวรอย่อ 4 นะครับ รอย่อ 4 และรอ take profit ขึ้น 5 เนี่ยนะครับ คุ้มกว่าชัดกว่านะ เพราะฉะนั้นนะครับรอนะครับ รอหน้างานอย่างเดียวว่า AO จะเบรกขึ้นไปได้หรือเปล่า เป้าหมายขึ้น 4 เดี๋ยวค่อยมาตามดูกันนะครับ ขอ AO นะครับ ไอตัว Algo เนี่ยประมาณนี้ก่อนนะครับผม อ่ะ ตัวถัดไปครับ ตัวถัดไปนะ จะเป็นของ NEAR ครับ หรืออีกอย่างนิดนึง Algo นะ ผมมองแนวนี้ ไม่หลุดแนวนี้ก็ขึ้นไปได้ต่อครับ retest กลับลงมาแล้วก็ขึ้นไปได้เนี่ย ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดเข้าซื้อที่สวยอีกอย่างหนึ่งนะอ่ะ จบลงไปนะครับสำหรับ Algo ต่อไปเป็น NEAR นะ สำหรับ NEAR ครับ เราจะพบว่าการขึ้นมาในรอบนี้ได้ครับ เป็นคลื่น3นะครับ เป็นการฟอร์มตัวขึ้น3นะครับ แต่ขึ้น3ตรงนี้จะ extend ขึ้นไปได้ยืดขนาดไหนนะ ผมมองว่าเป้าแรกเนี่ยถึงแล้วเรียบร้อยนะครับ คือ 11.35 นะครับ และเป้าถัดไปถ้าเขาอยากยืดเป็น wave 3ขึ้นได้อีกนะ ผมมอง 17 เหรียญนะครับ 17 เหรียญตรงนี้ นะฮะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ การที่จะเข้าซื้อเหรียญตัวนี้ได้นะครับ ถ้าสนใจมากจริงๆ ผมมองว่า รอซื้อครับ เมื่อเบรกนะครับ 11.3 และยืนได้นะ ก็คือเบรกขึ้นมาแล้ว retest กลับมาตรงนี้ ถ้าไม่หลุดกลับไปต่อก็ขึ้นไปได้ครับนะ เพราะฉะนั้นแผนนะครับของเหรียญเนี่ยผมมองว่าจุดตรงนี้ครับ รอ 11.3 นะ เพื่อสุดท้ายขึ้นไปนะครับ 17 เหรียญนะครับผม หรือนะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าตรงนี้จบคลื่น 3 แล้วนะ เดี๋ยวผมลองมาดูว่า คลื่น 4 นะครับ จะ ย่อลงมาได้ถึงประมาณไหนนะครับ คลื่น 4 นะครับ ผมมองว่าถ้าย่อนะครับ อาจจะประมาณ 7-8 เหรียญครับ บริเวณนี้ 7.3 ถึง 8 เหรียญนะ จะเป็นรอบในการย่อนะครับ ขึ้น 4 นะครับ ขึ้น 4 ลง 4 เพื่อขึ้น 5 ได้ต่อนะครับ ลง 4 เป้าหมายตรงไหน ผมมองว่า อย่างตรงนี้นะ สัก 7-8 เหรียญเพื่อขึ้นไปได้ต่อนะครับ เวฟ 5 นะสำหรับเนียน่าจะประมาณนี้ครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ 11.3 นะครับเบรกขึ้นไปได้นะ ส่วนใครอยาก short อย่า short นะครับ ถือว่าสวนเทรนด์มากๆเลยนะสำหรับเนียน่าจะประมาณนี้ครับสำหรับแผน ต่อไปเป็น AXS ครับ AXS นะครับ เราจะพบว่าถ้าเรามองตามกรอบครับ 1 นะครับ แนวรับจุดที่ 2 ครับ และแนวรับจุดที่ 3 ผมให้ไว้นะประมาณตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทำทรงหลุดครับ หลุดและ pull back กลับขึ้นไปได้ต่อ แต่การ pull back กลับขึ้นไปตรงนี้ volume ไม่ค่อยมานะ ผมเกรงว่า volume มันไม่ค่อยมานะ เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจไปครับ อาจจะขึ้นไปเพื่อลงต่อก็ได้นะ เพราะฉะนั้นสำหรับ AXS นะครับ ถ้าใครนะครับถืออยู่นะครับ การเด้งขึ้นมารอบนี้รินขายนะครับ ถ้าสำหรับใครเป็นนักเทรดแล้วก็ไม่ได้มองว่าตัวนี้อาจจะขึ้นไปได้ต่อยาวๆนะครับ รินขายนะ ริน take profit ไปได้นิดนึงนะครับ นะ แล้วก็รอดูถัดไปครับว่าจะเป็นยังไง ถ้าสมมุติว่ากลับมาเป็น bullish สวยๆได้นะครับ รอ 82 นะครับ 82 ตรงนี้เบรกขึ้นไปได้จะสวยนะครับ จะสวย เพราะฉะนั้น confirm ครับว่าตรงนี้เนี่ย นะครับอาจจะเกิด bearish divergence เป็นที่เรียบร้อยแล้ว การลงตรงนี้เป็นการลงเด้งเพื่อ ลงต่อนะครับ ลงเด้งเพื่อลงต่อนั่นเองนะครับ โครงสร้าง จะคล้ายๆนะครับกับ Bitcoin นะ จะคล้ายๆกับ Bitcoin นะครับผม เพราะฉะนั้นใครใคร่ลองหรืออยากซื้อนะครับ follow buy ซื้อ 82 เบรกขึ้นไปได้ค่อยซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะ ผมมองว่าถ้าจุดนี้นะครับ อยากเบรกขึ้นไปได้นะครับ อยากเบรกขึ้นไปได้ ตรงนี้เนี่ย จะเป็นคลื่น 3 ครับ ลง 4 เพื่อขึ้น 5 นะ แผนจะประมาณนี้ ซึ่งการขึ้น 5 ตรงนี้นะครับ เป้าหมายนะครับในการขึ้น 5 ก็จะประมาณ 118 เหรียญครับ 118 เหรียญถึง 157 เหรียญ แต่เป้าหมายนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ break high เดิมไปได้นะ ประมาณนี้ครับสำหรับ AXS แต่ถ้าลงต่อนะครับก็ confirm ว่านะครับ 5 ตรงนี้จบแล้ว และตรงนี้เป็นคลื่น 3 คลื่น 5 แล้วก็ลง ABC นะครับอ่ะ สำหรับเหรียญ AXS น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครใครที่อยากจะ short ผมมองว่า Bitcoin เล่นง่ายกว่านะครับ แต่ ถึงอย่างไรก็ตามนะ ถ้าใครอยาก short AXS นะครับ ก็รอรอบเด้งแถวแถวนี้ได้ครับ รอรอบเด้งแถวแถวนี้ได้เพื่อ take profit นะครับ ผมมองว่าอาจจะแถวแถว38 เหรียญนะ 38 เหรียญหรือ นะครับ 38 เหรียญหรือ 49 เหรียญเนี่ยนะครับ จะเป็นเป้าในการ take profit สำหรับหน้า short ได้นั่นเองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ AXS ตัวต่อไปครับตัวสุดท้ายแล้วเป็นของ Solana ครับ นะครับ Solana ครับ Solana มีนักเรียนนะครับ แล้วก็ ผู้ติดตามนะผู้ติดตามของช่อง YouTube ของเรานะครับ ได้สอบถามมาว่า Solana ไปต่อได้หรือเปล่านะ ผมบอกไปว่านะครับ ถ้าสุดท้ายแล้วถ้าอยากเอาขึ้นไปได้ต่อต้องเบรก 165 ไปได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เบรกขึ้นไปได้แล้ว เป้าหมายต่อไปก็คือตรงนี้ครับ เส้นตรงนี้ที่ผมบอกก็คือ 205 เหรียญเนี่ย จะเป็นเป้า take profit จุดแรกได้ครับ และถ้ายืดขึ้นไปได้เบรกตรงนี้ไปได้ต่อนะครับ เป้าหมายถัดไปคือ 246 ครับ 246 เบรกไปได้ต่ออีกนะ ก็ไป 287 ครับนะ ก็เป็นเป้าหมายประมาณนี้ครับ ซึ่งผมได้บอกไปแล้วนะครับว่า Solana ค่อนข้างแข็งกว่าชาวบ้าน เพราะฉะนั้นรอบในการย่อนะครับ เมื่อต่ำกว่า 165 ลงไปนะครับ ถึง 124 ตรงนี้ ถ้าไม่หลุด 124 โซนแถวนี้เป็นโซนซื้อที่คุ้มค่ามากๆเลยครับนะ เพราะฉะนั้น Solana นะครับ จุดเข้าซื้อผ่านพ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การที่จะ เล่น ต่อไปเนี่ย มันถือว่าเป็นการไล่ซื้อแล้วนะ เพราะฉะนั้นไล่ซื้อตรงนี้คือ 205 เบรกขึ้นไปได้ไป 246 246 เบรกขึ้นไปได้ไป 287 เนี่ย จะถือว่าค่อนข้างเป็นการไล่ราคาไปแล้วนะสำหรับใครที่ไม่ชอบเล่นแบบว่าการไล่ราคาก็ยังไม่ต้องเล่น Solana ก็ได้ครับนะ เพราะฉะนั้น มีแนวโน้มครับว่าเราจะเจอคลื่น 3 บริเวณตรงนี้นะครับคลื่น 3 สุดท้ายแล้วจะ extend ขึ้นไปได้ถึงขนาดไหนนะครับอ่ะอาจจะ assume ได้ว่าอาจจะขึ้นประมาณนี้ครับ ขึ้น 3 นะครับ ขึ้น 3 สุดท้ายเดี๋ยวต้องมาลง 4 ครับ ย่อลง 4 แล้วก็ขึ้น 5 ไปได้ต่อครับ ซึ่งขึ้น 5 อาจจะจบที่ 287 ก็ได้หรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ขอแค่ว่าหน้างานนะครับ รอลุ้นว่าแถวรอบ take profit จุด1จุด2จุด3ของผมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Solana นะ อ่ะ นั้นนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ BTC นะครับ กลับมาสรุป BTC กันก่อน Bitcoin นะครับ ดูหน้างานตอนนี้หน่อย เวลาที่ผมอัดตอนนี้ประมาณเที่ยงนะครับ เวลาประมาณเที่ยง กลับไปดู time frame 1 ชั่วโมงกันก่อนครับ สรุปสุดท้าย BTC รอนะครับ ว่าจะไปในทิศทางไหน ถ้าเบรกก็ไปแถว 49,000 ครับ แล้วก็เพื่อลงต่อนะ ไม่ใช่เบรกขึ้นแล้วเบรกขึ้นเป็นขาขึ้นได้เลย ผมมองว่ายังไม่เกิดนะ และถัดไป scenario ที่ 2 คือถ้าหลุดรอบนี้ครับ ก็ลงไปได้ต่อนะครับ เป้าหมายใหญ่ๆของผมนะ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผม bias นะครับ อยากให้เบรกกรอบสามเหลี่ยมขึ้นไปได้ไปเป้าหมาย 49,000 เพื่อให้ผมได้เก็บ short ต่อนะครับ เก็บ short ต่อเพื่อไป take profit รอบใหญ่ครับ ประมาณ 38,000 นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ หรือเขาอยากจะฟอร์มตัว descending triangle เพื่อหลุดก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ รอดูหน้างานเป็นหลักนะครับสำหรับใครไม่มีของรอดูหน้างานเป็นหลักนะครับผม ภาพสุดท้ายนะครับจะเสียนะครับได้เมื่อไหร่ bullish จะเสียได้ก็ต่อเมื่อ 52,700นะครับ ตรงนี้เบรกขึ้นไปได้ไปเป้ายืด extend wave B นะครับ แถว 57,000 ถึง 60,000 64,000 นะ ประมาณนี้เพื่อลงต่อนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปใน part นี้สำหรับใครที่ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำนะครับสรุป Bitcoin ในแต่ละ scenario เป็นรูปภาพให้ ผ่านช่องทางเพจ Facebook นะครับของลุงรงทวยรวยลงทุนนะอ่ะคลิปใน part นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากให้ผมวิเคราะห์เหรียญตัวไหนก็ฝากกันมาได้ในคอมเมนต์นะครับ ก็คลิปใน part นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ